กลุ่มปตท.เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติโครงการคุ้งบางกระเจ้าเฉลิมพระเกียรติที่ตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีพลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานพร้อมด้วยผู้แทนภาคีเครือข่ายต่างๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมปลูกป่าเพื่อร่วมการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้กันอย่างคึกคักครับ สวัสดีครับ CEO เทวินครับ
คุณกฤษณะ
มาวันนี้กิจกรรมปลูกป่าโดยกระทรวงพลังงานและปตท.เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกันทำพื้นที่สีเขียวที่คุ้งบางกระเจ้านะครับวันนี้มาที่ตำบลบางน้ำผึ้งครับก็เป็นกิจกรรมที่กระทรวงพลังงานจะจัดต่อเนื่องหลังจากเปิดโครงการไปเมื่อเดือนมิถุนายนวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษที่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสที่ครบ 84 พรรษาครับคุ้งบางกระเจ้านี่ก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เคยเสด็จผ่านนะครับแล้วก็ท่านได้ทรง มีพระราชดำรัสว่าอยากจะให้รักษาคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวเพราะเป็นพื้นที่ที่จะคอยให้โอโซนกับคนกรุงเทพนะครับระยะเวลาในแต่ละปีนะครับ8 เดือนที่ลมทะเลพัดเข้ามาแล้วก็จะโอโซนเข้ามาให้คนกรุงเทพก็มาชำระล้างไอ้พวก ควันหมอกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตของพวกเราเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยรับมาเป็นภารกิจที่อยากจะทำนะครับแล้วก็ได้คำแนะนำอย่างดียิ่งจากมูลนิธิชัยพัฒนานะครับเป็นมูลนิธิที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้นะครับ
โบกธงเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญ
ไปชมสีสันควันหลงการ kick off เมืองต้นแบบในการปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์เพื่อนำไปสู่เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดน่านเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ การ kick off เมืองต้นแบบในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ที่จังหวัดน่านในครั้งนี้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะประธานการ kick off เมืองอารยสถาปัตย์ก็ได้นำเยี่ยมชมและสำรวจการจัดทำอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ที่ใช้รถเข็นในบริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวที่เมืองน่านซึ่งได้มีการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นทางลาดที่ได้มาตรฐานคือไม่ชันไม่แคบไม่ลื่นและไม่อันตรายและต้องมีป้ายสัญลักษณ์ Friendly Design
คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัด ไปได้ทุกคน
และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือห้องสุขาสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงวัยและผู้ที่ใช้รถเข็นครับ
เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์
อันนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
พื้นที่นี้เป็นปอดของเมืองเพื่อให้มองวัดได้เห็นโดยทั่วไป มีห้องน้ำของคนพิการการสนับสนุนจากเงินกองทุนพัฒนาคนพิการ
โอ้ดีนะ
ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้พิการก็จะทำง่าย
นี่มีทางลาดนะครับแต่สบายมาตรฐานเลยนะครับ
อย่างนี้ครับ
เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์
ที่วางแซ่เฮอ
แจ้งให้เก็บโทรศัพท์ก่อนครับ
เฮอแซ่เฮอผมมีแต่ปูม่านย่าม่านหมดเลยโอ้เอานี่ก็ปูม่านย่าม่าน
ค่ะ
ไม่ใช่
ตรวจค่ะยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ครับอ๋อนี่มี
ตรงนี้เป็นศูนย์บริการร่วมเพื่อคนพิการและกิจการเพื่อสังคมจังหวัดน่าน ตรงนี้ก็มีตู้ TTRX
ประโยชน์คือถามข้อมูลข่าวสาร
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและศิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
ครับนี่โอท็อปครับทันทีครับ
ตัวนี้เพิ่งได้4 ดาวมาค่ะ
ข้าวซี่นี่ครับข้าวซี่ขนมซี่ ขนมพื้นเมืองจังหวัดน่านครับท่านทีครับ รสชาติเป็นไงใช้ได้ไหมครับ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์
ช่วงหน้าไปสำรวจโรงแรมที่พักในเมืองน่านกันบ้างนะครับว่าจะมี Friendly Design รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลขนาดไหน
อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออก